สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเจทิฟชาแนลครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขนะครับจากหลวงปู่สวงนะครับ ก็เตรียมลุ้นต่อรวยต่อกันนะครับสำหรับหลวงปู่สวง ให้โชคนะครับงวดที่แล้วได้19ตรงๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอที่แอดมินวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแอดมินจัด19ไว้ให้นะครับตรงๆนะครับ ก็มาลุ้นต่อนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงงวดที่ ผ่านมาให้โชค19นะครับงวดนี้จะให้โชคต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นได้นะครับอย่างที่แอดมินบอกนะครับถ้าเราท่องคำนมัสการหลวงปู่อาจจะเพิ่ม ความโชคดีให้กับเรานะครับเป็นสิริมงคลนะครับก็ตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับกล่าว3จบนะครับ แล้วก็นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหินทิโกมหาราโภ อะหังปูเชมิสิทธิราโพนิรันตรังนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรกับหลวงปู่สวงกันนะครับพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุนะครับอันนี้นะครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่ให้จริงนะครับ เพราะว่าหลวงปู่สวงนี่ท่าน มีเรื่องราวนะครับที่น่าอัศจรรย์มาแล้วมากมายนะครับเอาละครับมาดูกันที่ปฏิทินงวดของวันที่1ไม่ใช่นะครับขออภัยงวดวันที่17มกราคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ หรือว่าเดือน1นั่นเองนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับ ปกติหวยจะออกวันที่16นะครับแต่ว่าในระยะ5ปีหลังนี้จะเลื่อนเป็นวันที่17ทุกปีนะครับ เข้าใจว่าปีนี้ก็น่าจะเลื่อนเป็นวันที่17นะครับ เอาละครับดูแว็บแรกนะครับแอดมินมองเป็น378นะครับค่อนข้างชัดนะครับในแว็บแรกนะครับ ในแว็บแรกที่มองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะให้จริงไหม378นะครับ หรือจะเป็นเนี่ยครับ398นะครับ ถ้าไม่ใช่378นะครับก็จะเป็น398นะครับ398 378นะครับ8กับ9กับ6ก็ระวังด้วยนะครับอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เนี่ยนะครับ หรือจะจัดเป็น078ก็สวยดีนะครับ870 807อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็น708หรือว่า807อะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะสวยดีนะครับ ลองดูนะครับอันนี้ หรือใครชอบเป็น907อะไรเงี้ยก็ลองดูครับ907ก็สวยดีนะครับ อาจจะมาให้โชคก็ได้นะครับสำหรับปีใหม่ นะครับดูให้ดูแอดมินให้ดูก่อนนะครับดูชัดๆนะครับ ก่อนที่แอดมินจะไปสรุปตัวเลขนะครับ นะครับ98นะครับ นี่นะครับแอดมินจะกลับหัวให้ดูนะครับ อาจจะมองได้เป็น869ก็ได้นะครับ869ถ้าในมุมกลับหัวนะครับ869 896อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมองได้ ลักษณะนั้นนะครับหรือว่า816เนี่ยครับ816 819อาจจะมองได้งั้นนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วก็ เพื่อนๆจะ เห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็ หลายๆท่านก็อาจจะ เห็นแตกต่างจากแอดมินก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า เรื่องราวการที่มองเห็นตัวเลขที่แตกต่างอาจจะนำมาซึ่งโชคของแต่ละท่านนะครับเอาละครับแอดมินลองสรุปตัวเลขนะครับ30 37 38นะครับ78 18 98 93 97 63 86อันนี้คือทั้งหมดที่แอดมินแกะออกมานะครับแต่ที่เด่นๆก็น่าจะเป็น37 38นี่แหละครับเด่นๆนะครับหรือว่าจะเป็น78นะครับ78 98นะครับ ที่มองได้ชัดๆนะครับ98 97นะครับชุด3ตัวแอดมินจัดไว้378นะครับ398 978 708 908นะครับที่แอดมินมองนะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นตัวไหนชุดไหนอย่างไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่เรื่องราวที่2นะครับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับแอดมินก็จะมาวิเคราะห์ดูนะครับ งวดของวันที่17มกราคม2564นะครับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับงวดนี้ ให้เด่น8รอง7นะครับ ถ้าเราดูดีๆเด่น8รอง7ก็จะตรงกับหลวงปู่สวงเมื่อสักครู่นะครับ ที่แอดมินได้วิเคราะห์ไปนะครับแล้วถ้ามาดูชุด3ตัวเต็งโต๊ดเนี่ยนะครับ ที่ทางเสือตกถังจัดให้นี่ ก็จะเห็นได้ว่า มี347 387 683 693 273 548 430 470นะครับ ชุด2ตัวก็จะเป็น47 70 57 83 48 74นะครับ7393 3878 3037นะครับ และที่แอดมินวงกลมสีแดงไว้ก็จะเห็นว่าตรงกับทางหลวงปู่สวงเมื่อสักครู่นะครับ387 683 693เนี่ยตรงกับทาง หลวงปู่สวงเมื่อสักครู่นะครับอาจจะได้ลุ้นนะครับอาจจะได้ลุ้นนะครับ และชุด2ตัวที่แอดมินมองว่างวดนี้น่าจะได้ลุ้นนะครับจากการวิเคราะห์ของแอดมินอาจจะดูข้อมูลและหลายเรื่องราวประกอบกันนะครับแอดมินก็ไปดูในเรื่องของหัวย้อนหลังด้วยอะไรด้วยนะครับก็เห็นว่ามี 5 7 8 3 7 3 9 3 7 8 นี้ได้ลุ้นเลยนะครับ รวมถึง74ด้วยนะครับ74อาจจะมานะครับ74นะครับอาจจะให้โชคได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับ สวยหลายชุดอยู่นะครับสำหรับเสือตกถังงวด 17 มกรานะครับ อาจจะ มาให้โชคตั้งแต่งวดแรกของปีเลยนะก็ได้นะครับลองลุ้นกันดูนะครับ เพราะว่าดูตัวเลขแล้วน่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับดูตัวเลขแล้วน่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปตัดเล่นดูนะครับอาจจะดูหลายชุดนะครับ นะครับเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับของอาจารย์ธินกรนะครับวันเสาร์นะครับหวยออกวันเสาร์เด่น2เด่น6เด่น8นะครับก็จะเห็นได้ว่า โอ้6กับ8นี่ก็จะไปตรงกับทาง เสือตกถังแล้วก็ หลวงปู่สวงด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงปู่สวงนี่เลข8ชัดมากนะครับเลข8ส่วนเลข6กับเลข9นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมาให้โชคนะครับ แล้วก็ หวยวันเสาร์ที่16นี่ก็อันนี้เป็นสูตรโหรานะครับสูตรโหราก็จะให้เด่น1เด่น4เด่น7นะครับ ก็มีเด่น7นะครับที่ไปตรงกับหลวงปู่สวงนะครับ เลข1ก็เลข1กับเลข7ก็ใกล้เคียงกันนะครับที่เป็นของหลวงปู่สวงนะครับ แต่แอดมินอาจจะให้น้ำหนักไปทางเลข7มากกว่านะครับในปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับแล้วก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับข้อมูลทั้งหมดนะครับตัวเลขที่ท่าน ได้รับชมนะครับถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามถ้ายังไม่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับหลังปีใหม่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ